สวัสดีครับ เอ้ยมื้อนี้ว่าสิมาอั่น หว่านแหเบิ่ง มันก็หนาวเถอะ เป็นตะลงน้ำบ่ล่ะ ป๊าดอากาศไหม อืมฮอดหนองปลาแล้ว ว่าสิขี่รถว่านลงไปเรื่อยพุ่นละฮอดพุ่นละพูนแล้วก็อ้อมลงคลองลงแข้งลงแข้งลงพุ่นละ พุ่นละ บ่ายพุ่นแล้วก็สิกลับ ว่านมึงจะนั่นจักบาทก่อน อากาศก็หนาวหนาว อ้าบึงลมเนี่ยพี่น้อง ลมกักลมเนี่ย แดดก็บ่มีจักหน่อยเลย ไป มันมึงก่อนเอาเดี๋ยวมัน มัน เก็บปลาหนอกมา เดี๋ยวพอกันไหมครับเดี๋ยววันมึงจะนั่นก่อน